เพราะว่ามันได้รับพลังมากขึ้น <coughs> อันนี้ผมถึงบอกว่าเส้นทางพลังเป็นเรื่องสำคัญที่สุด อย่างกรณีที่เราอยู่บ้านสองชั้น อันนี้นี่ก็เป็นปัญหา นะที่อาจารย์สอนผมสอนในคอร์สที่เกี่ยวกับยุคเก้า พระราชวังหน้าบ้านเราเนี่ยแบ่งเป็น3ช่องใช่ไหมพระราชวังหน้าทั้งหมดห้ามเป็นบันได ในยุคเก้านะเพราะว่าอาจารย์บอกว่าพลังมันเหลือ 20% แล้วถ้าบังเอิญมันเป็นบันไดที่อยู่โซนพระราชวังหน้าทั้งหมดพลังมันจะต้องวิ่งย้อนเพื่อขึ้นไปข้างบน มันขึ้นไปไม่ได้มันมีน้อยมากจนมันไม่สามารถจะขึ้นไปได้เพราะฉะนั้นบ้านที่มีบันไดอยู่พระราชวังหน้าทั้งหมดในยุคเก้าเป็นอัปมงคล อย่างยิ่งด้วย นอกจากมันไม่มีพลังผลักขึ้นไปแล้วมันยังมีพลังผลักให้พลังทั้งหมดนั้นออกไปบ้านไวขึ้น เข้าใจไหม เพราะว่าบันไดมันอยู่หน้าบ้าน ถ้าบันไดมันอยู่หน้าบ้านปุ๊บมันต้องลงมาเพื่อไปหลังบ้าน ถูกไหม เพราะฉะนั้นพลังจากชั้นสองเนี่ยมันจะถูกผลักให้วิ่งออกไปหลังบ้าน พลังที่เข้ามาจากหน้าบ้านเรามันก็จะถูกผลักให้ไปหลังบ้าน เพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็นสองสายเนี่ยเร่งปฏิกิริยากันทำให้มันออกไวขึ้น เพราะฉะนั้นมันก็ทำให้เงินที่เราหามาได้เนี่ยแทนที่จะมีเก็บมันรั่วออกหมดเลย แล้วไวขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นถ้าใครสังเกตเนี่ยนี่คือข้อดีของการดูคลิปอาจารย์ตอนเช้าฮวงจุ้ยรับอรุณ เวลาถ้าอาจารย์สั่งให้แก้หรือว่าใครที่อาจารย์แก้ใหม่ในยุคเก้า จะสังเกตว่าท่านอาจารย์จะให้ปิด หรือว่าให้ชะลอพลังออกหลังบ้านมากขึ้น เห็นไหมนะอาจารย์ให้ใส่คุยอาจารย์ให้ตั้งหินอาจารย์ให้ทำธรณีประตูแล้วแต่กรณีไม่เหมือนกันเหตุผลที่อาจารย์ต้องการบล็อกไม่ให้พลังมันออกไวเพราะว่าพลังมันมีน้อย ดังนั้นมันยิ่งออกไวมันยิ่งหมดไวขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นต้องควบคุมมันไว้ให้อยู่ในบ้านนานขึ้น ดังนั้นยันภาพทั้งหลายเนี่ยที่ติดเนี่ยเพื่อเป็นการหน่วงเวลาให้พลังมันอยู่ในบ้านเรานานขึ้น เราถึงจะสามารถเก็บได้ เนี่ยคนที่ไม่เข้าใจมีหลายคนนะที่เป็นนักเรียนเก่าแล้วก็บอกว่าเหมือนกับว่า ยุคเก้าเวลาอาจารย์ไปตรวจบ้านไม่เห็นอาจารย์ปรับอะไรเลยก็ไม่ได้แตกต่าง ซึ่งอันนั้นนะเขาไม่เข้าใจ มันมีดีเทลที่แตกต่างเยอะอาจารย์เขาลงรายละเอียดเวลาเขาสั่งเนี่ยมันจะเป็นจุดที่เพิ่มพลังเฉพาะเรื่องมากขึ้น เนื่องจากว่าพลังที่มันมีมันน้อยลง เพราะฉะนั้นมันต้องไปกระตุ้นณตำแหน่งนั้นให้มันมีพลังมากขึ้น นะมันก็จะกลับไปสู่เบสิกเดิมที่อาจารย์เคยสอนตั้งแต่สมัยโบราณแล้วว่าการกระตุ้นโหลสูหรือกระตุ้นในทิศต่างๆเนี่ยมันจำเป็น นะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์พยายามออกแบบมาให้พวกเราใช้ง่ายๆก็คือพวกยัน หรือว่าภาพต่างๆภาพทุ่งทองคำภาพภูเขาเขียวฟ้า ฟ้าสีฟ้าเนี่ยภูเขาเขียวฟ้าฟ้าใช่ไหมภาพอะไรอ่ะโอ้มีเยอะ นะพูดถึงภาพ ยันพวกนี้นะจะมีแจกอีกอย่างหนึ่งมั่งคั่งมั่งคงถาวร อันนี้ไม่มีขายแจกเฉพาะคนไปงานวันที่3 4เป็นยันประจำยุค9ที่ท่านอาจารย์ออกแบบไว้ให้มั่นมามั่งคั่งมั่งคงถาวรมั้งที่เราเคยเอาให้ดูในรายการแล้วมีรูปผลไม้ทับทิมมีรูปอะไรพวกนั้นอาจารย์ทำไว้แล้วจำนวนหนึ่งเจอไว้แจก เป็นรูปผลไม้ที่ผมโชว์ในบ้านอาจารย์ให้ทีมงานคนละใบ ผมก็มีใบเดียวเหมือนกัน นะปกติได้2ใบนะเที่ยวนี้ได้ใบเดียวเพราะมี2คน เที่ยวนี้ให้ใบเดียวเหมือนกัน อันนี้เป็นยันในเดี๋ยวอาจารย์จะอัดคลิปคุยกับพวกเราเรื่องของวันที่3วันที่4อาจารย์บอกว่าสำคัญมากๆแล้วลูกศิษย์ไม่ให้ความสำคัญไอ้วิชาเก่าเนี่ยมันไม่มีคนทำแล้วรุ่นเต๋าอาจารย์เนี่ยตายหมดแล้วไม่มีคนรู้ สมมุติถ้าเราไหว้ไฉสิงเอี๊ยะเราไหว้ปีใหม่ เราได้ปีเดียว1ปีทุกปีเราต้องไหว้ แต่ถ้าเราไปไหว้วันที่3วันที่4เนี่ยเราจะได้พลังไป20ปี อาจารย์บอกว่าคุ้มไม่คุ้มไปคิดเราเองแล้วมันเป็นเรื่องสำคัญไม่งั้นอาจารย์ไม่จัดให้หรอก เดี๋ยวผมยังไม่ได้คือผมบอกอาจารย์แล้วว่า ลูกศิษย์อาจารย์ความจำเดี๋ยวมันตีกัน เขาบอก3เรื่องปุ๊บเดี๋ยวมันจะจับ3เรื่องมารวมมัดรวม แล้วกลายเป็นเรื่องเดียวกันไอ้ทางนู้นก็งงใหญ่เลยเอ๊ะทำไมสวดมนต์แล้วมีแจกภาพว่าคืออะไรที่มันเสียไม่เอานะลูกศิษย์อาจารย์อะไรที่มันดีเอา เนี่ยไปสวดมนต์แล้วไปทวงภาพยันเขาอีก นั่นแหละเดี๋ยวมันจะงงเดี๋ยวมันไปกันใหญ่เลยอันเนี้ยแค่อาจารย์บอกมาเรื่องแซกีบ้านวัวนี่กำลังถามว่าขายหลังละเท่าไหร่กี่ตารางวา เฮ้ยมีแปลกๆเยอะ อ้าวเดี๋ยวค่อยๆเล่านั้นพวกภาพนั้นน่ะทำได้ก่อนนะและโดยเฉพาะคนที่อยู่อพาร์ตเมนต์หรือว่าตึกแถวซึ่งมันไม่มีพลังเราสามารถทำได้โดยการกระตุ้นแล้วง่ายๆติดให้ถูกวัดทิศให้ถูกก็ติดพวกภาพยันพวกนี้สำคัญ นะครับไม่งั้นอาจารย์ไม่นั่งเสียเวลาทำให้พวกเราหรอกมันดูเหมือนง่าย แต่ว่ามันมีประโยชน์แล้วเรายิ่งเข้าใจว่าทิศนี้มันคือเรื่องอะไรด้วยเนี่ยมันจะยิ่งเพิ่ม ประสิทธิภาพให้มากขึ้น ทีนี้กลับมานะเพราะฉะนั้นอย่างแรกที่สำคัญไม่ว่าจะเลือกอะไรก็ตามตำแหน่งที่สำคัญเนี่ย ทิศทางพลังต้องมาก่อนเสมอ นะ ถ้ามันถูกแต่เมื่อมันสวนทางกับทิศทางการเคลื่อนที่ของพลัง เลี่ยงไปใช้อันดับรองอย่าฝืน เนี่ยอันนี้เป็นปัญหาสำหรับพวกเรา บางคนไม่เข้าใจก็จะเอาแต่ ทิศเป็นหลัก นะพอเอาทิศเป็นหลักปุ๊บมันก็ไม่ค่อยได้ผลเพราะมันไม่มีพลัง มันเหมือนเรามีเครื่องแต่เราไม่มีน้ำมัน เหมือนน้ำมันสำคัญเครื่องไม่ดีเครื่องเก่าแต่มีน้ำมันมันก็ยังไปได้นึกออกไหม แต่ต่อให้เครื่องดีแค่ไหนถ้ามันไม่มีน้ำมันจบเหเหมือนกันไปไม่ได้เพราะฉะนั้น นึกไว้เสมอว่าเส้นทางพลังเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด ลองคิดว่าตัวเองนะวิธีการนะอาจารย์สอนพี่หลอนแล้วก็ให้ลองทำเวลาไปตรวจบ้านเนี่ย คือลองคิดว่าตัวเองเป็นพลัง ให้เรารู้แล้วว่าคุณสมบัติพลังเป็นยังไงลักษณะมันเป็นยังไงอาจารย์ให้ลองคิด จินตนาการว่าตัวเราคือก้อนพลังแล้วเวลาเราจะเข้าบ้านมันผ่านอะไรเราเห็นอะไรบ้าง อะไรที่มันเป็นอัปมงคลอะไรที่มันขัดแย้งกับทฤษฎีหรือว่าหลักการเนี่ยให้ จัดการออกให้หมด เรื่องออกไหมมุมพื้นเสา ทิศทางถ้าจะเข้าห้องนี้ต้องเดินย้อนอย่างนี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้ากลับอย่างนี้แสดงว่าไม่ได้ละผิดเพราะฉะนั้นพลังมันเดินหน้าอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเวลาเราเดินเราก็ต้องเดินไปข้างหน้าอย่างเดียวสมมติเราเดินเดินแล้วอ้าวเลยโต๊ะกินข้าวไปแล้ว ใช่ไหม มันต้องย้อนเพื่อจะเข้าห้องนี้เพื่อไปโต๊ะกินข้าวอันนี้ผิดละอันนี้ไม่ถูกละจนทะลุไปหลังบ้าน เนี่ยแล้วเราจะรู้ว่ามันเคลื่อนที่แบบไหน อ่ะมันจะขึ้นข้างบนมันขึ้นได้ยังไงพอมันเลี้ยวกลับขึ้นมาปุ๊บ โอ้โหมันเจอบันไดสูงด้วย มืดด้วย กูไม่ไปละไปที่อื่น เนี่ยเราให้เราคิดแบบนี้แล้วมันจะแก้ไปทีละท่อน นะเริ่มจากหน้าบ้านขยับเข้ามาแล้วก็ไปตำแหน่งสำคัญ พอจากหน้าบ้านเข้ามาประตูหน้าได้ปุ๊บเข้ามาในบ้านได้ปุ๊บต้องเดินไปที่ห้องนอนได้ก่อน นะต้องเดินไปโต๊ะกินข้าวให้ได้ต้องเดินไปห้องครัวให้ได้ เนี่ยทำแบบนี้ เนี่ยนี่คือวิธีที่พี่รอนทำแล้วก็วิธีที่เวลาอาจารย์สอน ฉะนั้นเวลาอาจารย์ดูเนี่ยอาจารย์เขาก็จะไล่ดูแบบนี้เส้นทางพลังที่มันผ่านมา จากไกลที่สุดที่มองเห็น เข้ามาเรื่อยๆผ่านอะไร แล้วเสียหายไหมสมมติผ่านมาปุ๊บโอ้เจอลวดหนามทั้งแถบเลย เป็นเราเป็นพลังก็เสียหายหมดละ ผ่านกองขยะเสียละผ่านบ้านรกเสียละ มันมาสุดตรงนี้ เสียแล้วมันจะเปลี่ยนเป็นดีทันไหม ถ้าเดินไปอีกแค่19ไม่ทันละเปลี่ยนตัวเองไม่ทัน ก็แสดงว่าต้องไปแก้เนี่ยคิดแบบนี้เขาเรียก role play ฝรั่งเรียก role play คิดในหัวตัวเองถอยหลังกลับไปเรื่อยๆแล้วก็เดินหน้าเหมือนพลัง แล้วเราจะเห็นว่าจุดมันเสียตรงไหน บางครั้งทีมงานหรือว่าอาจารย์ไปบ้านเราเขาเดินแค่รอบเดียวเขาก็ดูไม่ทั่ว ติดขัดหลายอย่างบางทีก็ต้องช่วยดู แต่พี่ลองเคยเล่าให้หลายคนฟังห้องครัว ปรับฮวงจุ้ยมา3 ครั้งมันก็ไม่ดีขึ้นมันก็ติดปัญหาว่าทำไมมันติดต่อแล้วมันมีคนเข้ามาเยอะเลยแต่มันขายไม่ได้ทันทีหนึ่ง มันคืออะไรปัญหามันคืออะไรหาเดินหาหลายรอบก็ไม่เจอ จนสุดท้ายเนี่ยต้องใช้วิธีนี้ค่อยๆเดิน แล้วพอถึงหน้าประตูจะเข้าประตูห้องครัวมองซ้ายมองขวามองบนมองล่างแล้วก้มไปดูเอ้าปรากฏว่ามันมีซิงค์แล้วมันมีเหมือนโต๊ะอย่างเงี้ยบังอยู่และข้างล่างเนี่ยมันเป็นกระจกเงา เนึกออกไหมสมมติอันนี้มันเป็นทางเดินเพื่อจะไปครัวใช่ไหมแต่ตรงที่แตงนั่งเป็นกระจกเงาอยู่ข้างล่าง แต่ว่าชั้นมันบัง คือถ้ามองโดยสายตาอย่างเงี้ยไม่เห็น แต่ถ้านั่งลงจะเห็นเงาตัวเองอยู่ข้างล่าง แล้วอันนี้คือทางเข้าห้องครัวมันถูกผลักออกหมดเลย แค่ปิดตรงเนี้ย ปุ๊บ มันก็กลับเข้าสู่สภาวะปกติ เนี่ยนี่คือความผิดพลาดที่เล็กๆน้อยๆแต่ว่ามีผล ยิ่งภาพมันชัดเท่าไหร่มันก็ยิ่งผลักพลังออก ต้องหมั่นสำรวจหมั่นดู หรืออย่างการที่เราปรับบางทีเราย้ายตู้ นะอย่างอาจารย์สั่งให้ย้ายเตาย้ายตู้เราก็ย้ายตามที่อาจารย์บอกแล้วเราไม่ได้ดูรายละเอียดมีบ้านหนึ่งเหมือนกันก็เนี่ยพอย้ายเสร็จแล้วก็มีปัญหาเรื่องทำมาหากิน อาจารย์ก็ให้กลับไปเช็ค ปรากฏว่าเตาที่เราให้เขาย้ายกลับมาเนี่ยย้ายมาไว้ตรงนี้เนี่ยมุมตู้ที่แขวนนะ นึกออกไหมในห้องครัวมันจะมีตู้แขวนใช่ไหมแล้วมันมีมุมแหลมของตู้นั้นน่ะมันแทงมาที่เตาพอดีแล้วมันไม่ใช่ข้างเดียวมันเป็นสองข้างอย่างนี้ เนี่ยก็แค่เอาไอ้จุกกันเด็กชนไปใส่ มันก็เบาลงแล้ว หรือถ้ามันอีกหน่อยมันก็ปรับขยับตู้ออก นี่คือสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ไม่ได้เห็นแต่ว่ามันมีผลเพราะอาจารย์บอกว่ามันพิฆาตในจุดที่สำคัญ เหมือนอาจารย์บอกว่าลูกปืน2-2อ่ะ ถ้ายิงถูกจุดสำคัญมันก็ตายเหมือนกัน เหมือนเล็กๆน้อยๆต้องคอยระมัดระวัง นะพวกนี้มันเป็นเรื่องของพลัง นี่พยายามสอนยืดๆนะเพราะว่าขี้เกียจรีเพย์เดี๋ยวครั้งหน้าสอนต่อจะได้ไปได้เลย อันนี้ทบทวนเรื่องพลังให้พวกเราเข้าใจก่อน <coughs> นะเพราะฉะนั้น อย่างแรกคือทิศทาง พลังต้องถูกก่อน นะกลับไปดูห้องนอนตัวเองทิศทางพลังสำคัญอีกอย่างหนึ่งซึ่งจะเห็นบ่อยก็คือประตู ห้องนอน คือเดี๋ยวนี้หมู่บ้านจัดสรรอย่างเช่นห้องนอน master เนี่ยถ้าเป็นหมู่บ้านไม่ใหญ่มาก มันจะอยู่หน้า แล้วมันจะเป็นทั้งหลัง นึกออกไหมเคยไหมเคยเห็นไหมมันจะเป็นทั้งหลังเลยนะเขาจะทำเป็น master bedroom ใช่ไหมแล้วก็จะมีแบ่งได้เวลาห้องเขาแต่งให้ดูก็จะเป็น closet ห้องน้ำเตียงนอนอย่างนี้เป็นทั้งหลังเลย แต่ปัญหามันคือประตูที่เข้า สมมุติถ้าเราเปิดประตูเข้าไปในห้องนอนปั๊บเปิดอย่างนี้ปุ๊บแล้วไม่เห็นเตียงเตียงอยู่หลังประตู เนี่ยสมมติข้างนี้เป็นเตียงนะอันนี้พี่ลองกำลังเข้าห้องนอนพี่ลองเปิดประตูเข้าไปแบบนี้ปั๊บเตียงอยู่ข้างนี้ผิดเลย ต่อให้ตำแหน่งนี้ถูกเพราะพลังมันวิ่งอ้อมประตูเข้าเตียงเราไม่ได้ เห็นไหมไอ้นี่แค่นี้ต่อให้ตำแหน่งนี้เป็นมงคลก็ใช้ไม่ได้ งั้นถ้าเตียงอยู่ข้างนี้ประตูต้องเปิดอย่างนี้ พลังถึงจะเข้าปลายเตียงได้ อันนี้สำคัญ นะต้องดูด้วยเนี่ยเพราะฉะนั้นเวลาเราเลือกตำแหน่งในห้องนอนไม่ใช่ว่าพอเราดูแล้วไอ้ห้องนอนอยู่ในที่ที่เราเป็นมงคลแล้วโอเคเตียงนอนอยู่ในที่ที่เป็นมงคลแล้วโอเคแต่พอมาดูวิธีเปิดประตูเปิดแบบนี้อยู่หลังประตูเป็นขอทาน มันก็ไม่โอเค อันนี้ก็ต้องกลับประตูกลับด้านประตู นะอันนี้คือเรื่องซีเรียสที่เราเจอมาแล้วปัญหามันเกิดจากเพราะอย่างเงี้ยไอ้ซวยหนักคือเปิดเข้าไปปุ๊บเจอส้วมเลย นึกออกไหมเหมือนคอนโดบางที่ที่มันหรือว่าบ้านบางหลังที่เขา มีห้องนอนแล้วมีห้องน้ำอยู่ตัดหน้า ใช่ไหม พอข้างนี้เป็นห้องน้ำปุ๊บมันไม่เปิดประตูอย่างนี้ไปบังห้องน้ำใช่ไหม มันก็เปิดประตูอย่างนี้เข้าผนังเพื่อจะได้มีพื้นที่พอเปิดนี้ปุ๊บเข้าไปก็เจอประตูส้วมเลยพลังก็วิ่งลงส้วมไปเลย มันไม่ถึงเตียงแล้วมันถูกตัด เนี่ยอันนี้ก็ต้องระมัดระวัง นะสมมติถ้ามันมีแบบนี้แล้วมันไม่มีสเปซไม่มีพื้นที่ให้แก้ แล้วมันจำเป็นต้องอยู่เราก็ต้องบล็อกพลังเช่น ม่านมุก หรือตีแนวไว้ ใช่ไหม กันไม่ให้พลังมันเข้าไป เนี่ยมันถึงจะบังคับให้พลังไปต่อได้ หรือไม่ก็ต้องมีอะไรที่พอเปิดประตูมาปุ๊บมันดึงดูดให้พลังมันวิ่ง ไวกว่า อาจจะมีโคมไฟสักอันหนึ่ง อย่างนี้ เนี่ยทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยสำคัญที่สุดคือเรื่องของการ manage ให้พลังมันไปในที่ที่เราอยากให้มันไปบริหารมันฮวงจุ้ยคือการบริหารพลังให้มันอยู่ในบ้านเราให้นานที่สุด และให้มันไปในตำแหน่งที่เราอยากให้มันไป นะ ส่วนวิธีการเลือกตำแหน่งคือความรู้ที่จับตำแหน่งที่เป็นมงคล นะมันเป็นสองวิชานะมันซ้อนกันอยู่ มันจะต้องไปด้วยกันบางคนรู้แต่ตำแหน่งแต่ไม่รู้ทิศทางการเคลื่อนที่ก็ไม่เกิดผล บางคนรู้ทิศทางการเคลื่อนที่แต่เลือกตำแหน่งไม่เป็นก็ไม่ได้ดีที่สุดเหมือนกัน มันดีที่มีพลังแต่ว่ามันไม่ดีที่มัน ไม่ถูกตำแหน่ง นะเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องระวังสอนได้แต่ว่า พยายามไปดูบ้านภูเขาบ่อยๆแล้วมันจะเห็นภาพ เราจะเกิดความคุ้นชิน เวลาทำฮวงจุ้ยไม่ต้องอายชวนเพื่อนไปบ้านเราบ่อยๆให้ช่วยกันคอมเมนต์ บางคนอายไม่กล้าให้เพื่อนไปบ้าน บ้านมันรก ใช่ไหม ที่ วันก่อนเจอ ขายก๋วยเตี๋ยว แล้วก็เลิกขายมาละแล้วก็เดี๋ยวจะไปขายอีก ใช่ไหมเราก็ถามเดี๋ยวมากี่ปีแล้ว โอ้เกือบ10 ปีแล้วพี่หลอน บอกว่าไอ้หม้อมึงทะลุไปแล้ว ถ้ามึงทิ้งไปตั้งแต่10 ปีที่แล้วเนี่ยโอ้มีพื้นที่เยอะเลยอันนี้คือเดี๋ยว อย่าเดี๋ยวทิ้งไปเลย เขาก็บอกเก็บไม่ถูกก็บอกว่าอ้าวอาจารย์ก็มีวิธีแล้วเก็บไม่ถูกใช่ไหม วิธีการคือเก็บทิ้งวันละชิ้น คือถ้าทิ้งทั้งหมดทำใจไม่ได้เอาทิ้งวันละชิ้น แต่ทิ้งทุกวันนะทิ้งมันทุกวันทิ้งไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะเหลือน้อยเอง สำคัญมาก